สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พบกันอีกตามเคยนะครับ วันนี้กระผมได้นำพระขุนแผนผงพรายกุมารหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยอง เอามาให้ชมกันอีกนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์พิเศษ เนื้อสีขาว ผงจินดามณี ลงบรอนสายแร่ทองคำด้านหลัง จะฝัง พระชัยวัฒน์กะไหลทอง และฝังรูปประคำจำนวน เจ็ดเม็ด สภาพโดยรวมขององค์พระทางด้านหน้าและด้านหลังก็จะลงบรอนสายแร่ทองคำและมีแคนไซต์หรือแป้งโรยพิมพ์ หรือน้ำว่านผุดออกมา รอบๆบริเวณองค์พระ พุทธคุณของหลวงปู่ก็จะเด่นในด้าน เมตตาค้าขาย แคล้วคลาดปลอดภัย โชคลาภเงินทอง องค์นี้ก็จะหายากนะครับที่จะมีเม็ดประคำฝังอยู่ในองค์พระ เป็นที่งดงามมากนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ